ถ้าในวันที่คุณคิดว่าตนเองฉลาดที่สุด รู้มากที่สุด แต่กลับต้องยอมคุกเข่า ถามคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ ต่อหน้าพระพุทธเจ้า คุณจะรู้สึกอย่างไร นี่คือเรื่องจริงของบัณฑิตหนุ่ม 16 คน ผู้กล้าเดินทางมาหาพระพุทธองค์ เพื่อไขความลับของชีวิต เรื่องนี้คือ ปัญหามาณพ 16 คน ถามพระพุทธเจ้า อันเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงพระปัญญาคุณอันไม่มีประมาณของพระผู้มีพระภาคเจ้า สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าธรรมะ PODCAST พื้นที่เล็กๆสำหรับเล่าเรื่องธรรมะ เติมแต่งด้วยกลิ่นอายการเล่าเรื่องให้สนุก เพลิดเพลิน ไม่เคร่งเครียด แต่ยังคงยึดหลักคำสอนดั้งเดิมเป็นแกนกลาง การเดินทางของมาณพผู้ใฝ่รู้ ในยุคนั้น แคว้นมคธและโกศล เต็มไปด้วยสำนักปราชญ์มากมาย หลายคนเป็นศิษย์ผู้มีความรู้แตกฉานด้านไตรเพท ด้านเวทมนต์คาถา และศาสตร์ต่างๆ แต่ลึกๆแล้ว พวกเขาก็ยังอาจหาคำตอบของชีวิตไม่ได้ จึงตกลงกันว่า เราจะพากันไปเข้าเฝ้าพระสมณะโคดม หากพระองค์ตอบคำถามได้ เราจะยอมรับในพระธรรมวินัย และถวายตัวเป็นสาวก มาณพทั้ง 16 คนเดินทางร่วมกัน บางคนมีใบหน้าคมเข้ม สวมผ้าอินทรีตามแบบพราหมณ์ บางคนเป็นลูกศิษย์สำนักใหญ่ที่ผู้คนเคารพ พวกเขาเดินผ่านป่า ผ่านทุ่งนาและหมู่บ้าน จนถึงพระเชตวันมหาวิหาร ที่ซึ่งสงบ ร่มรื่น เต็มไปด้วยพลังของธรรมะ เมื่อไปถึง มาณพทั้ง 16 ก็พร้อมใจกันถวายบังคมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประทับนั่งด้วยความสงบ ใบหน้ายิ้มละมุน แววตาลึกซึ้งดุจมหาสมุทรอันไม่อาจหยั่งถึง เสียมหนึ่งเอ่ยขึ้นเป็นคนแรก ถ้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พวกข้าพเจ้ามาแต่แดนไกล ด้วยใจใฝ่รู้ เราแต่ละคนมีคำถามอันค้างคา ขอพระองค์ทรงโปรดไขความจริงให้กระจ่าง พระพุทธองค์พยักพระพักตร์พร้อมตรัสด้วยเสียงนุ่มนวลแต่หนักแน่น ถามมาเถิดมาณพ ความสงสัยคือประตูสู่ปัญญา ตราบใดที่ยังกล้าถาม ตราบนั้นย่อมยังมีทางให้เข้าถึงความจริง มาณพคนแรก ชื่อว่าอาชิตะ ยกมือขึ้นกราบแล้วถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร เหตุใดเราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยพลัง ชีวิตนี้เกิดขึ้นเพราะอวิชชาและตัณหา เป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า เป็นทุกข์หมุนเวียนไป หากบุคคลยังไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ ก็จักเวียนว่ายในสังสารวัฏไม่รู้จบ แต่เมื่อใดที่เห็นแจ้งตามความเป็นจริง ทุกข์ย่อมดับลง ความเวียนว่ายย่อมสิ้นไป คำตอบนั้นทำให้กลุ่มมานพเงียบสงบ เหมือนสายน้ำถูกขจัดความขุ่นมัวออกไป มานพคนที่สอง ชื่อว่าติสสะ กล่าวถามต่อว่า พระโคดมผู้เจริญ สิ่งทั้งปวงในโลกนี้มีสิ่งใดบ้างที่ไม่เปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าทอดพระเนตรไปที่หมู่ไม้ริมวิหาร ก่อนตรัสว่า ดูก่อนมานพ สิ่งใดที่เกิดขึ้นด้วยปัจจัย สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ แม้กาย แม้ใจ แม้โลกนี้ทั้งหมด หากบุคคลเห็นอนิจจัง ย่อมไม่ยึดมั่น เมื่อไม่ยึดมั่น ทุกข์ย่อมคลายลง ติสสะได้ฟังแล้วเกิดปีติ น้ำตาซึม เพราะสิ่งที่สงสัยมาเนิ่นนาน ได้รับคำตอบอย่างแจ่มชัด มานพคนที่สามชื่อว่าปุณณกะ เอ่ยถามด้วยเสียงหนักแน่น ข้าแต่พระโคดม โลกนี้มีผู้สร้างหรือไม่ ใครเป็นผู้บันดาลให้เกิด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ โลกนี้ไม่ได้เกิดจากการสร้างของผู้ใด แต่เกิดจากเหตุและปัจจัย เมื่อเหตุพร้อม ผลย่อมเกิด เช่นเมื่อมีเมล็ดพันธุ์ มีดิน น้ำ แสงแดด ต้นไม้ย่อมงอกงามฉันใด ชีวิตทั้งหลายก็อาศัยกรรมและเหตุปัจจัยฉันนั้น จึงไม่มีผู้สร้างใหญ่ใดๆ มีแต่กฎแห่งเหตุและผลเท่านั้น ปุณกะก้มศีรษะลง เหมือนได้สลัดความสงสัยที่แบกไว้แรมปี มานพคนที่ห้าชื่อว่าอุปสีวะ ยกเสียงถามด้วยความจริงจัง ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ เมื่อชีวิตดับลงแล้ว เราไปที่ใด ความตายคือจุดจบ หรือยังมีสิ่งใดต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาณพ ผู้ใดมีกิเลส ผู้นั้นย่อมเวียนเกิดเวียนตายตามกรรม เปรียบเหมือนเปลวไฟที่ยังมีเชื้อเพลิง ย่อมลุกต่อเนื่อง แต่ผู้ใดดับตัณหาและอวิชชาได้สิ้น เปรียบเหมือนไฟที่เชื้อหมดแล้ว ย่อมไม่ลุกต่อ นั่นคือความสิ้นสุดแห่งทุกข์ อันเราเรียกว่า นิพพาน อุปสีวะน้อมศีรษะลง ดวงใจเต็มไปด้วยความสงบ มาณพคนที่6ชื่อว่านันทะ ถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วหนทางใดคือทางพ้นทุกข์ได้จริง ผู้คนมากมายบอกต่างกัน บ้างว่าผ่านการบูชา บ้างว่าผ่านการทรมานกาย แล้วแท้จริงควรทำอย่างไร พระพุทธองค์ตรัสด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า ดูก่อนมานพ ทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การบูชาหรือทรมานกายเกินควร แต่อยู่ที่มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลาง อันเราประกาศไว้แล้ว ได้แก่อริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ จนถึงสัมมาสมาธิ เมื่อบุคคลดำเนินตามทางนี้ ทุกข์ย่อมสิ้นไปแน่นอน เสียงสนทนาดังก้องแววไปทั่วพระเชตวัน มานพทั้ง6คนแรกที่ถาม ต่างยอมรับว่าพระพุทธเจ้ามีปัญญาเหนือกว่าครูทั้งหลายที่เคยพบ พวกเขาหันมามองเพื่อนๆที่เหลืออีก10คนด้วยแววตาแห่งความหวังว่า สิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตกำลังได้รับคำตอบทีละข้อแล้ว พระพุทธองค์ยังคงประทับนั่งอย่างสงบ สายลมพัดเอื่อย ดอกไม้โปรยปลายลงพื้น เสมือนธรรมชาติเองยังร่วมเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์อันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
มานพคนที่7ชื่อว่าโสนทยะ กราบลงและเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมั่นคงว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ คนเรามีตัวตนแท้จริงหรือไม่ หรือว่าทั้งหมดที่เราเรียกว่าตัวเราก็เป็นเพียงภาพลวงตา พระพุทธองค์ทอดพระเนตรด้วยแววตาลึกซึ้ง แล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนมานพ สิ่งที่เรียกว่าตัวตน แท้จริงคือขันธ์ทั้งห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ สิ่งเหล่านี้รวมกันชั่วคราว แล้วแตกดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่ใช่สิ่งเที่ยงแท้ที่จะเรียกว่าตัวตน เมื่อบุคคลยึดว่าขันธ์ทั้งห้าคือเรา ย่อมเกิดทุกข์ แต่เมื่อเห็นตามจริงว่า นี่ไม่ใช่ของเรา นี่ไม่ใช่เรา นี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ใจย่อมเป็นอิสระ เสียงตอบนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดกลางใจผู้ฟัง ทำให้หลายคนตกตะลึงในความจริงอันลึกซึ้ง มานพคนที่ 8 ชื่อว่ากัปปะ ยกประเด็นที่ติดค้างใจมานาน พระโคดม โลกนี้มีที่สุดหรือไม่ เราเกิดมาแล้วจักไปสิ้นสุดที่ใด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ โลกนี้จะหาสุดเขตด้วยการเดินทางไปไม่ได้ ต่อให้เดินจนสุดฟ้าก็ยังไม่ถึงที่สุดของโลก แต่ในกายยาวาหนึ่งนี้เอง ซึ่งประกอบด้วยสัญญาและใจ เป็นที่ตั้งแห่งโลก ความเกิด ความดับ และหนทางดับทุกข์ทั้งหลาย บุคคลผู้รู้แจ้งในกายนี้ ย่อมรู้ที่สุดของโลกได้ กัปปะได้ยินดังนั้นก็เหมือนถูกปลดพันธนาการ เพราะสิ่งที่ตามหาภายนอก แท้จริงต้องค้นภายในตนเอง มานพคนที่ 9 ชื่อว่าโมคคราช ถามด้วยแววตาแน่วแน่ ข้าแต่พระองค์ สิ่งใดเล่าที่ทำให้สัตว์โลกเวียนว่าย ไม่อาจพ้นไปจากวัฏฏะได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ ตัณหาและอวิชชาเป็นเครื่องร้อยรัดสัตว์ทั้งหลาย ให้เวียนว่ายดุจปลาในอวน หากบุคคลละอวิชชาได้ด้วยปัญญา ดับตัณหาด้วยการรู้เท่าทัน ความเวียนว่ายก็สิ้นสุดลง โมคคราชก้มศีรษะ น้ำตาคลอเบ้า เขารู้แล้วว่าคำตอบนี้คือสิ่งที่แสวงหามานาน มานพคนที่ 10 ชื่อว่าตุนถิน ถามต่อว่า พระโคดมผู้เจริญ มนุษย์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อหวังผลบุญบารมีหรือโชคชะตา แต่แท้จริงแล้วการบูชาเช่นใดจึงสูงสุด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ การบูชาด้วยการรักษาศีล สำรวมกาย วาจาใจ เจริญเมตตาและปัญญา นั่นคือการบูชาที่สูงสุด เพราะย่อมนำบุคคลให้พ้นทุกข์ได้จริง มิใช่เพียงหวังผลชั่วครั้งคราว เสียงตอบนี้ทำให้ผู้ฟังหลายคนยกมือประนมโดยไม่รู้ตัว รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่แห่งธรรมะที่เหนือกว่าการบูชาภายนอกใดๆ มานพคนที่ 11 ชื่อว่าเมตตคู ยกคำถามที่ลึกซึ้งว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้า บุคคลที่พ้นทุกข์แล้วมีลักษณะเช่นไร เขาดำเนินชีวิตเช่นไรในโลกนี้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ บุคคลผู้พ้นทุกข์แล้ว ไม่ยึดติดในสิ่งใด ไม่ถือมั่นในกายหรือใจ ไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้งแปด ทั้งสุขและทุกข์ ทั้งสรรเสริญและนินทา เขาอยู่ด้วยใจสงบ ดุจดอกไม้ที่โผล่พ้นน้ำไม่เปียกด้วยน้ำแม้เพียงหยดเดียว เมตตาคูได้ยินแล้วเกิดปิติ เห็นภาพชัดในใจว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตเป็นเช่นไร มาณพคนที่ 12 ชื่อว่าดีปกะ ยกประเด็นที่สังคมถกเถียง พระโคดมผู้เจริญ ใครคือบัณฑิตแท้จริง คือผู้เรียนมากหรือผู้มีอายุยืนยาว พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนมาณพ มิใช่ผู้เรียนมากหรือผู้มีอายุยืนยาวจะเป็นบัณฑิต หากแต่ผู้ที่ละชั่วทำดี มีจิตบริสุทธิ์ มีปัญญาเห็นแจ้ง นั่นแหละคือบัณฑิตที่แท้จริง เสียงของพระองค์ดังก้องทำให้บัณฑิตทั้งหลายต้องก้มหน้าด้วยความถ่อมตน เพราะรู้ว่าความรู้เพียงตำรามิใช่ที่สุด เมื่อคำถาม 12 ข้อถูกตอบแล้ว ความเงียบก็ปกคลุมทั่ววิหาร มานพที่เหลืออีก 4 คนยังไม่ถาม แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเลื่อมใส ดวงใจของทั้ง 12 คนที่ถามแล้วเหมือนได้รับน้ำเย็นชโลมลงกลางทะเลทรายอันร้อนระอุ บางคนหลับตาเพื่อซึมซับคำสอน บางคนยกมือประนมขึ้นเหนือศีรษะ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว พระพุทธองค์ยังคงนั่งอย่างสงบ ดุจขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อสายลม
มานพคนที่ 13 ชื่อว่าภัททิยะ จึงทูลถามขึ้นว่า พระโคดมผู้เจริญ กรรมแท้จริงคืออะไร เหตุใดบางคนทำดี แต่ยังทุกข์ บางคนทำชั่วกลับสุขสบาย พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ กรรมคือเจตนา เมื่อบุคคลทำกรรมด้วยใจคิดดี ย่อมได้รับผลดี เมื่อทำด้วยใจชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว แต่ผลกรรมนั้นมีทั้งให้ผลทันที และให้ผลในอนาคต บางครั้งสิ่งที่เห็นในปัจจุบันมิใช่ทั้งหมดของกรรม บุคคลจึงไม่ควรด่วนสรุป แต่ควรทำดีต่อเนื่อง และผลย่อมปรากฏแน่นอน ภัททิยะได้ฟังดังนั้น ใจจึงสงบ เข้าใจว่ากฎแห่งกรรมเป็นยุติธรรม ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ มานพคนที่ 14 ชื่อว่า อุทิยะ เอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนักแน่น พระโคดมผู้เจริญ โลกหลังความตายมีจริงหรือไม่ วิญญาณของคนตายไปสู่ที่ใด พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ โลกหลังความตายย่อมมีตามกรรม วิญญาณย่อมไปสู่สุคติหรือนรกภูมิ ขึ้นอยู่กับการกระทำ ความคิดและวาจาที่ประกอบไว้ในชีวิตนี้ ผู้ทำดีย่อมไปสู่สุคติ ผู้ทำชั่วย่อมไปสู่ทุคติ แต่ผู้สิ้นอวิชชาตัณหาย่อมไม่เวียนว่ายอีกต่อไป เสียงตรัสนี้ทำให้ทั้งหมู่สถาน เพราะเป็นความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้ มานพคนที่15ชื่อว่าโปสาละ ถามว่า พระโคดมผู้เจริญ มนุษย์จะเข้าถึงความรู้แจ้งได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนมานพ ความรู้แจ้งเกิดจากการปฏิบัติ มิใช่เพียงการฟังหรือคิดเอา ต้องอาศัยศีลเป็นฐาน สมาธิเป็นกำลัง และปัญญาเป็นแสงสว่าง เมื่อสามสิ่งนี้พร้อม ย่อมแทงตลอดอริยสัจสี่เข้าถึงนิพพานได้ โปสาละพนมมือแน่น เห็นทางชัดเจนแล้วว่าต้องปฏิบัติไม่ใช่แค่เรียนรู้ บัดนี้คำถามได้ถูกตอบไปแล้ว15ข้อ เหลือเพียงหนึ่งมานพที่ยังมิได้ถาม ทุกดวงใจจับจ้องไปที่เขา บรรยากาศเงียบงันราวกับทั้งโลกหยุดหมุน เพื่อรอฟังคำถามสุดท้าย พระพุทธองค์ยังคงประทับนั่งอย่างสงบ พระสุรเสียงตรัสช้าๆว่า มานพทั้งหลาย จงถามสิ่งที่ยังค้างคาเถิด ธรรมะไม่เคยปิดบังแก่ผู้ใฝ่รู้ ดวงตาทุกคู่หันไปยังมานพผู้ที่เหลือ เสียงหัวใจดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงลมพัด คำถามสุดท้ายของปิงคิยะ ความเงียบปกคลุมไปทั่วพระเชตวันมหาวิหาร เหมือนทั้งโลกกำลังรอฟังเสียงของมานพผู้สุดท้าย ปิงคิยะ เขาเป็นผู้มีความรู้แตกฉานในพระเวท รู้จักปราชญ์หลายสำนัก แต่ในใจกลับรู้สึกว่างเปล่า และไม่อาจหาที่พึ่งได้ ปิงคิยะยกมือพนม แล้วเอ่ยด้วยเสียงสั่นสะท้านว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า แสวงหาความจริงไปพบครูบาอาจารย์มากมาย แต่สิ่งที่ได้มีเพียงคำสอนที่ทำให้ใจยังวุ่นวาย ข้าพเจ้ามีเพียงหนึ่งคำถาม หนทางอันเกษม หนทางที่จะพาข้าพเจ้าไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ มีอยู่จริงหรือไม่ และเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าประทับนั่งอย่างสงบ พระพักตร์เปล่งปลั่งอ่อนโยน ดวงแต่ลึกซึ้งดังห้วงมหาสมุทร พระองค์ตรัสด้วยพระสุรเสียงหนักแน่น แต่เปี่ยมเมตตา ดูก่อนปิงคิยะ หนทางอันเกษมมีอยู่จริง และเราประกาศแล้วแก่โลก คืออริยมรรคมีองค์แปด ทางสายกลางที่มิใช่การปรนเปรอตนด้วยกามสุข และมิใช่การทรมานตนอย่างสุดโต่งแต่เป็นทางที่นำไปสู่ความรู้แจ้ง พ้นทุกข์และถึงนิพพาน ทางนี้มีองค์ 8 ได้แก่ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ สติชอบ และสัมมาสมาธิ สมาธิชอบ เมื่อบุคคลดำเนินตามทางนี้ ทุกข์ย่อมดับ ความมืดในใจก็ย่อมสลายไปได้ ปิงคิยะฟังแล้ว ใบหน้าสว่างขึ้น น้ำตาแห่งปีติไหลอาบแก้ม เขากราบลงแทบพระบาทแล้วเอ่ยว่า พระโคดมผู้เจริญ คำตอบของพระองค์เหมือนดวงอาทิตย์ขึ้นกลางใจ ข้าพเจ้าไม่สงสัยอีกต่อไปแล้ว หนทางนี้แหละ คือที่พึ่งอันสูงสุด เพื่อนมานพอีก 15 คนที่นั่งอยู่ข้างๆ ต่างพยักหน้า พวกเขาทั้งหมดได้ฟังคำตอบทั้ง 16 ข้อ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ไม่มีสิ่งใดค้างใจอีกต่อไป
เมื่อสิ้นสุดคำถามสุดท้าย มานพทั้ง 16 คน พร้อมใจกันลุกขึ้น ก้มกราบแทบพระบาทพระพุทธเจ้า เสียงกล่าวด้วยใจจริงดังพร้อมกันว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ จากนี้ไป ข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอถวายตัวเป็นสาวก ขอถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต บรรยากาศรอบพระเชตวัน เงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธา ดุจสวรรค์ทั้งหลายกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์สำคัญที่มนุษย์ 16 คน ผู้มากด้วยความรู้ ได้สละความถือตัว และยอมก้มศีรษะต่อความจริงอันสูงสุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสด้วยพระสุรเสียงนุ่มลึกว่า ดูก่อนมานพทั้งหลาย ความสงสัยคือประตูแห่งปัญญา แต่เมื่อได้คำตอบแล้ว พึงไม่ยึดติดแม้ในคำตอบ จงนำธรรมะไปพิจารณาในใจ และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ความรู้ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การฟังเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเห็นแจ้งด้วยปัญญาภายใน คำสอนนี้เปรียบเหมือนดอกบัวบานเต็มบึง ส่องประกายสะท้อนน้ำใส จากวันนั้น มานพทั้ง 16 ไม่ได้เป็นเพียงบัณฑิตผู้ถามปัญหาอีกต่อไป แต่กลายเป็นสาวกผู้ใฝ่ปฏิบัติธรรม บางคนออกบวช บางคนประพฤติพรหมจรรย์ด้วยศรัทธามั่นคง ทุกคนใช้ชีวิตตามคำสอนพระพุทธองค์ และกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในฐานะอริยสาวกที่ประกาศธรรมสืบต่อไป
ผู้คนทั้งหลายเมื่อได้ยินเรื่องราวนี้ต่างเลื่อมใส เพราะแม้แต่นักปราชญ์ผู้รอบรู้ยังยอมรับในพระสัพพัญญุตญาณแห่งพระพุทธเจ้า เหตุการณ์ปัญหามาณพ 16 คนถามพระพุทธเจ้า เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา แสดงให้เห็นว่า 1. ปัญญาแท้จริงไม่อาจเกิดจากความรู้เพียงตำรา แต่ต้องอาศัยการเห็นตามจริง 2. การถามด้วยใจจริงนำไปสู่คำตอบที่แท้จริง หากกล้าสงสัย ก็ย่อมได้โอกาสเปิดประตูสู่ความรู้แจ้ง 3. หนทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การบูชาภายนอก หรือความรู้มากมาย แต่คือการปฏิบัติอริยมรรคมีองค์8 4. ความถ่อมตนของผู้รู้เป็นคุณธรรมสำคัญ แม้จะรอบรู้เพียงใด หากไม่ยอมละทิฏฐิ ก็ไม่มีทางเข้าถึงสัจธรรม ในค่ำคืนนั้น แสงจันทร์ส่องสว่างเหนือพระเชตวัน ลมพัดแผ่วเบา มาณพทั้ง 16 คนนั่งสงบด้วยใจเต็มไปด้วยความปีติ เหมือนได้พบหนทางที่ตามหามาตลอดชีวิต พวกเขาไม่ใช่ผู้หลงทางอีกต่อไป แต่คือผู้เริ่มเดินบนหนทางอันเกษม พระพุทธองค์ยังคงประทับนั่งอย่างสงบ องค์พระเปล่งรัศมีอ่อนโยน ราวกับสวรรค์ทั้งปวงกำลังสดับธรรมเช่นเดียวกัน เหตุการณ์นี้ได้ถูกบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก กลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่สืบต่อมาชั่วกาลนาน เป็นหลักฐานแห่งพระปัญญาคุณอันไม่มีประมาณ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนรุ่นหลัง ได้หันกลับมามองดูใจตนเอง เพราะแท้จริงแล้วคำตอบทั้งปวงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล หากอยู่ในธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ชัดเจนแล้ว นั่นคืออริยมรรคมีองค์8หนทางแห่งการดับทุกข์อย่างแท้จริง ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องเล่าธรรมะ PODCAST ขอให้ธรรมะที่ได้รับในวันนี้ พาใจของทุกท่านให้สงบ อบอุ่น และเติมพลังให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในทุกๆวัน หากท่านชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ